ขอบคุณทุกสิ่งรอบตัวได้ จึงสามารถดึงดูดทุกทรัพยากรที่ดี มีคุณสมบัติของพลังงานที่มีความบริสุทธิ์และละเอียดสูงเข้ามาตามความขอบคุณที่เราสามารถสร้างความซาบซึ้งในหัวใจของตัวเราเองได้ ความพึงพอใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในแต่ละขณะเวลาชีวิตจะเป็นพลังการที่เราสามารถรู้สึกพึงพอใจได้กับชีวิตของเรา มันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มเต็ม ไม่รู้สึกขาด คนที่ไม่พอใจในชีวิตของตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองมี ในสิ่งที่ตัวเองเป็น เขาได้บอกกับจิตใต้สำนึกว่า เขาขาด เขาบกพร่อง เขาไม่ดีพอ ทำให้เป็นการที่เขาแยกตัวเขากับสิ่งที่เขาต้องการห่างออกจากกัน จึงส่งผลให้เราไม่สามารถที่จะได้สิ่งที่เราต้องการเลย เพราะในใจมันไม่ได้มาจากการที่เราต้องการ แล้วเรารู้สึกว่าเราคู่ควรและเราครอบครองสิ่งนั้นได้แล้ว แต่เรากลับรู้สึกว่าเรามีมันไม่ได้เราไม่คู่ควร และเราก็มัวแต่พร่ำบ่นและน้อยใจว่าทำไมเราถึงไม่มีสิ่งนี้ เราถึงไม่ได้ความรักนี้ เราถึงไม่ได้ความสำเร็จในระดับนี้ ไอ้การที่เราพร่ำบ่นและรู้สึกแย่ต่อสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งที่ตัวเองเป็นในแต่ละขณะ ส่งผลให้ตัวเรากับความสำเร็จ ตัวเรากับสิ่งนั้น ตัวเรากับคนนั้น มันอยู่กันคนละพื้นที่ มันแยกออกจากกัน แล้วลึกๆการที่เราพร่ำบ่นน้อยใจที่เราไม่ได้รับ ในสิ่งที่เราต้องการ ไม่ได้เป็นในระดับที่เราต้องการ ลึกๆเป็นการที่เราอะบอกกับจิตใต้สำนึก ทำไมเราไม่ได้ ทำไมเราไม่คู่ควร จิตใต้สำนึกได้ยินคำว่าไม่ได้ ไม่คู่ควร จึงส่งผล ในการดึงดูดให้เราไม่ได้รับ และก็ไม่มีความสุข แต่หากเราบอกกับจิตใต้สำนึกว่าขอบคุณนะ ขอบคุณตัวเองที่เราสร้าง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราปรากฏขึ้นในระดับที่เป็นความสำเร็จที่เราสร้างมา แต่เราสามารถสร้างให้ดีขึ้นได้อีก เราสามารถลงมือทำ ด้วยวิธีการใหม่ในระดับใหม่ ด้วยวิธีคิดใหม่ที่ดีได้ และเราก็จะสามารถได้ความสำเร็จที่เราต้องการ มันเป็น next level ที่เราจะสร้างให้เกิดขึ้น แต่มันจะต้องเกิดจากความภาคภูมิใจ และก็ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณจักรวาลที่ส่งมอบทรัพยากรที่ดี ส่งมอบชีวิตที่ดี ให้กับเรา ให้เรามีวันนี้ ให้เรามีทุกสิ่งที่เรามี ความรู้สึกที่เราขอบคุณจะเป็นความรู้สึกที่เราซาบซึ้งขอบคุณ เป็นพลังงานละเอียดและบริสุทธิ์สูง เป็นความรู้สึกพึงพอใจต่อสิ่งที่เรามี ต่อสิ่งที่เราเป็น ต่อสิ่งที่เราได้รับ ความรู้สึกพึงพอใจนี้เองคือความอิ่มเต็มในหัวใจ พอวินาทีที่เราอิ่มเต็ม เราจะรู้สึกล้นเหลือ เราจะไม่ได้รู้สึกขาดอะไรอีกเลย เราจะไม่มีความกังวลใดๆเลย พอเรารู้สึกอิ่มเต็ม ความรู้สึกอิ่มเต็มที่ปล่อยพลังความสุข ความซาบซึ้งขอบคุณออกมา จึงส่งผลให้จิตใต้สำนึกโปรแกรมความรู้สึกนั้น แล้วก็มอบสิ่งที่เราขอบคุณให้เราได้รับขึ้นอีก เพราะเขาได้ยินคำว่าขอบคุณ มีความสุข จึงดึงดูดให้เราได้รับสิ่งที่ทำให้เราสามารถขอบคุณได้มากขึ้น รู้สึกพอใจได้มากขึ้น รู้สึกมีความสุขได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องฝึกให้จิตเรารู้สึกพึงพอใจซาบซึ้งขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา ขอบคุณชีวิต ขอบคุณลมหายใจที่เรามี ขอบคุณร่างกายของเราที่ทำให้เราดำเนินชีวิตได้ และดูแลรักษาเขาอย่างดี ขอบคุณจิตวิญญาณของเราที่นำทางเรา ให้เรามีชีวิตในแบบที่เราเป็นได้ถึงทุกวันนี้ เราต้องรักตัวเราเองได้ ขอบคุณตัวเราเองได้ การที่เราสามารถรักตัวเราเองได้ ขอบคุณตัวเราเองได้ ขอบคุณแม้สิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวที่ปรากฏขึ้น หัวใจของเราจะมีความละเอียดบริสุทธิ์สูง ส่งผลให้เราสามารถขอบคุณทุกสิ่งรอบตัวได้ จึงสามารถดึงดูดทุกทรัพยากรที่ดี มีคุณสมบัติของพลังงานที่มีความบริสุทธิ์และละเอียดสูง เข้ามาตามความขอบคุณที่เราสามารถสร้างความซาบซึ้งในหัวใจของตัวเราเองได้ ยิ่งใครที่สามารถขอบคุณไปยังต้นกำเนิดของพลังงานที่ดีในชีวิตของเรา ต้นกำเนิดของชีวิต ต้นกำเนิดของความสุข ต้นกำเนิดของความสำเร็จที่ให้เราได้ดำเนินชีวิตได้อย่างดี เช่น พ่อแม่ที่เป็นต้นกำเนิดชีวิตของเรา คนทุกๆคนที่ทำให้เราผ่านแต่ละช่วงเวลาของชีวิตมาได้ ช่วยให้เรากลายเป็นเรา เจ้านาย องค์กร บริษัท ใครก็ตามที่ให้ทรัพย์เรา ให้เราสามารถดำรงชีพอยู่ต่อได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ เพื่อนของเรา พี่น้องเรา คนรอบข้างเราที่เป็นกำลังใจ ทุกคนล้วนเป็นทรัพยากรที่ดีในสนามชีวิตของเรา เราทุกคนต่างเป็นทรัพยากรของกันและกัน เพราะฉะนั้นหากเราสามารถขอบคุณต่อแหล่งพลังงานดีของชีวิตเราได้ ความซาบซึ้งขอบคุณนี้เองจะส่งพลังงานที่มีความละเอียดบริสุทธิ์สูง ดึงดูดให้เราได้รับมากขึ้นและมากขึ้นในสิ่งที่เราสามารถซาบซึ้งสำนึกบุญคุณต่อสิ่งดีๆที่เราได้รับ ความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณทำให้เราอิ่มเต็มหัวใจ ความอิ่มเต็มหัวใจเป็นพลังงานที่ดีที่จะดึงดูดให้เราได้รับสิ่งที่ดีที่มีคุณภาพดีเท่ากับความอิ่มเต็มในหัวใจที่เรามี เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนกลับมาขอบคุณชีวิต กลับมาขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่ปรากฏขึ้นในชีวิต ไม่ว่าสิ่งใดปรากฏขึ้นในชีวิตของเราก็ตาม ล้วนสร้างให้เราเป็นเรา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราดีทุกเรื่องสำหรับเรา ทั้งตอนนี้และวันข้างหน้า เพราะอย่างน้อยมันจะเป็นบทเรียนหรือเป็นรางวัลของชีวิตเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอให้ขอบคุณทุกคนที่ปรากฏขึ้นในชีวิต สรรพสิ่ง สิ่งของทั้งหมดที่เราได้มีได้ใช้ ทรัพย์สินเงินทอง ขอบคุณที่ทำให้เราได้มีชีวิตอยู่ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ขอบคุณองค์กรที่ให้งานเราทำ ขอบคุณเจ้านายที่ดีกับเรา ขอบคุณทีมงานที่ช่วยกันสร้างความสำเร็จ ขอบคุณพี่น้องที่เกิดมาเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกัน แม้ต่างสายเลือดแต่รักเราดั่งพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนรักทุกคน ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคน คนทำคลิปทุกคนที่ส่งมอบสิ่งที่ดีให้กับเรา ทุกคนที่ทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นหนังละครทุกเรื่อง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นในชีวิตนะคะ โดยเริ่มต้นที่ขอบคุณลมหายใจที่ตัวเองมีค่ะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีผ่านความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ และความพึงพอใจต่อทุกขณะเวลาของชีวิตตัวเอง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกสงบใจ อิ่มเต็มในหัวใจ เราจะไม่ได้ต้องการอะไรมากขึ้นกว่านี้เลยค่ะ ถ้าเรารู้สึกขอบคุณได้ เรามีแต่ความรู้สึกอิ่มเต็มหัวใจที่รู้สึกเปี่ยมล้น จนอยากจะให้ออกไปได้ เมื่อเรายิ่งให้ สิ่งดีๆ ก็จะยิ่งถูกดึงดูดกลับมาให้เราได้รับมากขึ้น ตามขั้วพลังงานดีที่เราได้สร้างการปล่อยออกสู่สนามพลังงานรอบตัว ยิ่งให้ ยิ่งได้รับ ยิ่งมีความอิ่มเต็มและซาบซึ้งขอบคุณใจ ยิ่งสงบในหัวใจ และยิ่งมีความสุขได้มากนะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่อิ่มเต็มในใจทุกคน และให้ออกไปได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ขอให้มีความซาบซึ้งขอบคุณในชีวิตทุกคนค่ะ กลับไปขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวกันนะคะ มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมค่ะ พี่วิเวียน The Wisdom Queen ค่ะ